สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก็มาพบกับพี่แองจี้อีกแล้วนะคะ Trinity Clinic วันนี้นะคะเราจะมาพบพบกับเคสงานแก้จมูกนะคะ
เสริม
เอานอนงานเสริมใหม่ คือจมูกสวยมาก ไม่แม่จริงๆอ่ะกำลังเช็คอยู่ว่าหนูตั้งใจฟังหรือเปล่า ก่อนทำนะคะของเรานะคะเคสเสริมใหม่เคสนี้เห็นชัดเลยนะคะหนึ่งก็คือสันจมูกนะคะค่อนข้างสูง ฮัมสูงนะคะ กระดูกบริเวณสันจมูกนะคะ นูนมากๆ แล้วก็เนื้อปลายจมูกนะคะ ค่อนข้างหนา เนื้อหนาปลายงุ้ม อันนี้คือยังไม่ได้เสริมนะคะ อย่าเข้าใจว่าเสริมนี่คือเดิมเป็นคนมีฐานจมูกอยู่แล้วเลยค่ะ บอกตรงๆเคสนี้ ก็คือมีทั้งสันมีทั้งปลายแล้วก็ปลายงุ้มด้วย ฐานกว้างฐานใหญ่นะคะ โจทย์ที่น้องปลาบอกว่าอยากจะมาทำจมูก ก็คืออยากจะปรับตรงไหนบ้างคะ
ให้ปลายที่งุ้มให้มันเชิดขึ้นเงี้ยค่ะ
อ่าอยากได้ปลายงุ้มให้มันเชิดขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากได้ทรงประมาณไหนคะ
slope ปลายพุ่ง
อยากได้ slope ปลายพุ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าน้องปลานะคะ สาวน้อยจากกำแพงเพชรจะสวยแค่ไหน พร้อมรับชมไหมคะ
เลยครับ
พร้อมนะคะ คือแบบ คือเอาจริงๆคือสวยอยู่แล้วอะสวยอยู่แล้ว
แต่แต่ครับ
ใช่ สวยอยู่แล้วก็เลยงงว่า เอ๊ะ น้องมาแก้อะไร จมูกก็
คุยกับพี่สาว
ปังอยู่แล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ชมนะคะ นี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงอ่ะ ให้น้องปลาลูบสันจมูกตัวเองโชว์หน่อย สวยแค่ไหน
สวยเลิศให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ
โอ้ย ให้สิบเต็มสิบเลย อ่ะ ต้องถามกันสอบถามนิดนึงนะคะ น้องปลารู้จัก Trinity Clinic จากที่ไหนคะ
เฟซบุ๊กก่อนเลยค่ะ
Facebook แล้วก็ตัดสินใจนานไหมคะ กว่าจะมาเสริมกับเรา
ไม่ค่ะก็คือดูดูเคสดูรูปที่เขามาเสริม
อ่า
แล้วก็ทักแชทจองโปรเลย
จองเลย เป็นคนใจง่าย
จองตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะก่อนก่อนก่อนสิ้นปีเพราะว่าต้องรอถอดเหล็กจัดฟันก่อนเพราะว่าหมอจัดฟันคือเคร่งมาก
ใจ อื ม อืม อ่า ก็คือฟันสวย จมูกเป๊ะ คือสวยจริงๆ ไหนพี่ขออนุญาตให้รูปสันจมูกจรดปลายนิดนึงนะคะ โอ้โห แพนเค้กก็แพนเค้กเหอะ มาสู้น้องแพน น้องแพนของเราเนี่ยสิ สวย สวย สวยมากเลยอะขออนุญาตให้เปรียบเทียบกันนิดนึงนะคะ ก่อนทำนะคะของน้อง จะบอกของน้องแพนนะคะ อ่ะ ก่อนทำของน้องนะคะ ตอนนี้ สวยไหม คือสวยจริงๆ คือก่อนทำก็สวยจริงๆนะคะ แต่พอทำไปแล้วเดี๋ยวดูนะคะ น้องปลาจะสวยแค่ไหนนะคะ สวยจริงๆ ปลายสวย ประทานโทษนะคะ ปลาย ปลายสวยค่ะ รับกัน สันก็สวยนะคะ รับกันหมดเลยตั้งแต่สันจรดปลาย ใช่ มุมไหนก็คือเลิศ พี่แอบอยากเห็นในกล้องชัดๆ คือดูดีมาก คือมีใครเห็นตรงกันบ้างว่าน้องหน้าเหมือนแพนเค้ก จะต้องเปลี่ยนจากน้องปลาเป็นน้องแพน
ใช่
จริง เดิมเนี่ยน้องบอกว่าปัญหาน้องเลยหลักๆ คือที่คุณหมอประเมินอย่างชัดเจนนะคะ มีปัญหาฐานเอียงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เนื้อไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วปลายงุ้มอย่างที่บอกว่าปลายงุ้มเห็นได้ชัดนะคะ ความงุ้มของปลายดูจากตรงไหน เราจะดูจากบริเวณนี้นะคะ คุณหมอจะปรับทรงนะคะ จากที่มันงุ้มลงนะคะ ให้มันมีความเชิดขึ้น แล้วก็พุ่งขึ้น มีองศาที่พุ่งเป็นแนวระนาบกับพื้นมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ตกแล้วก็ไม่ทิ่มลงพื้น
เชิง
จมูกนี้บอกตรงนะคะ หลายคนบอกว่าอยากได้ทรงประมาณนี้เหตุผลเพราะว่าเป็นทรงที่รับทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์รับทรัพย์ อ่า ต้องให้น้องบอกนิดนึงว่าวันวันที่มารับบริการเป็นยังไงบ้างคะ มาทำจมูก
ครั้งแรกตื่นเต้นค่ะกังวลแบบว่ากลัวเจ็บแล้วก็อยากจับมือใครอะไรเงี้ยค่ะ
อยากจับมือใคร
แล้วก็พี่ๆพนักงานก็ให้จับมือตอนฉีดยาชาให้กอดน้องหมีจะจะมีน้องหมีให้เราจับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วคุณหมอก็ชวนเราคุยจนเราแบบทีแรกมือเปียกเหงื่อเลยค่ะ
อืมทีหลัง
เป็นคนแบบกังวลแล้วก็หมอก็ชวนคุยแล้วเราก็เหมือนผ่อนคลาย
อ่า รีแลกซ์ไปเลย
ใช่ค่ะ ตอนทำก็คือเหมือนจะหลับเลย
เหมือนจะหลับด้วย
ชิลมาก
น้องทำนะคะ เป็นเทคนิคเสริมใหม่นะคะ เคสนี้ใช้เทคนิคการตอกฐานนะคะ เพื่อปรับโครงจมูกนะคะ จากที่ฐานกว้างนะคะ ให้เล็กแล้วก็แลดูแคบลงนะคะ แล้วก็เอ่อด้วยเรื่องของความพุ่งนะคะ ก็ใช้เทคนิค NTLT เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เปิดแผลสองข้างนะคะ เพื่อเย็บ interdome ไหนขออนุญาตชมรูจมูกนิดนึงนะคะ ก็คือรูจมูกสวยมากนะคะ อยู่ในระยะที่ใกล้เคียงกันมากๆเลย เต็มสิบให้กี่คะแนนคะ
เต็มสิบให้ร้อยค่ะ
เต็มสิบให้ร้อย
ให้ร้อยเลย
น่ารักที่สุด ไม่ได้ไม่ได้โดนพี่หยิกอยู่นะ
<laughs> ไม่โดนค่ะ
อ่าก็สาวน้อยเคสนี้นะคะ มาจากกำแพงเพชรนะคะ น้องปลา สำหรับใครนะคะที่อยากจะพบกับน้องนะคะ ก็แวะไปร้านคาเฟ่ชื่อบรรยากาศได้นะคะ นานๆน้องจะไปทีนะ น้องไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่น้อง
ใช่ค่ะกลัวแดด
น้องเดี๋ยวน้องผิวเสียน้องก็จะไปทานข้าวบ่อยๆ เผื่อใครอยากแวะไปชมตัวจริงชมความสวยน้องนะคะ ไปได้เลย อืม คือสวยจริงๆ อิจฉาบอกตรงๆนะคะ ก็เต็มสิบนี้พี่ก็ให้เหมือนกันค่ะร้อยหนึ่งสำหรับจมูกนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้จมูกสวยๆ แต่ส่วนหน้าสวยอย่างเงี้ยเขามีเทคนิคยังไงต้องไปถามน้องปลาเอาเองนะ
อยากให้ตอบคำถามนิดนึงครับว่าเคสนี้ทำไปกี่วันครับ
อืม ได้
สิบสามวันค่ะ
สิบสาม วันเท่านั้นเอง คือ
ไม่ช้ำเลย
ใช่แทบไม่บวมไม่ช้ำนะคะ ที่สำคัญของเราอย่างที่บอกเทคนิคบวมช้ำน้อยแผลหายไวแทบไม่ต้องพักฟื้น ทำวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็สามารถใช้ชีวิตปกติไปเรียนไปทำงานได้เลยนะคะ แต่บางคนที่แบบกระซิบมาว่าอาจจะต้องยกของหนักอะไรอย่างนี้ อยากขอใบรับรองแพทย์ก็กระซิบคุณหมอได้นะคะ
อืมทรงอะไรคะ
เป็นทรงซารางค่ะ เน้นสวย เน้นหวาน แต่เคสนี้จะมีการตอกฐานร่วมด้วยนะคะ เพื่อปรับฐานนะคะให้เล็กแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการเอียงให้ได้มากที่สุดนะคะ
เคสนี้มีรองปลายไหมคะ
มีค่ะ ของน้องใช้เป็นการรองปลายด้วยเนื้อเยื่อหลังใบหู แล้วก็
เนื้อเยอะ
เสริมความปลอดภัยอีกชั้นด้วยเนื้อเยื่อเทียม ก็เลยได้ทั้งคือหมอจัดสูงให้ได้สุด แล้วก็ปลายขึ้นให้ได้สุดนะคะ สุดตามเนื้อของน้องเลย สวยจริงๆ แลกกันเอาไหม
ไม่แลกดีกว่า <laughs> อยากได้แบบนี้ชอบแบบนี้มาก
ทุกคนเลยพูดเหมือนกันหมดทุกคนว่าไม่มีใครอยากได้จมูกพี่แองจี้เลยค่ะ เป็นช่างฟังและชื่นใจจริงๆ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่แองจี้แล้วก็น้องปลานะคะ คนสวยของเราต้องลาไปก่อน เดี๋ยวต้องมีต้องแบบว่านั่งรถกลับกำแพงเพชรอีกนะคะ
ๆใช่ค่ะ
ขอให้น้องเดินทางปลอดภัย พบกันอีกทีอีกหนึ่งเดือนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับน้องจุ๊บมีน้องจุ๊บเข้ามาด้วยอยากได้ทรงนี้นะ
บายค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้องจุ๊บ
เออ